เอาแต่วันสางขอต้องการ
ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
สวัสดีพี่รุ่งนภานะครับผม สวัสดีพี่สิริวัลนะครับ
อ่ะ นะครับคนกับหลายคือเก่าเก็บภาพคือเก่าก่อนมือสุดท้ายแล้วมือที่เป็นเศรษฐีแล้ว ครับวันนี้วันวันอย่างก่อนวันพฤหัสก่อน
พฤหัสยี่สิบเก้าครับ
วันพฤหัสที่ยี่สิบเก้าครับเอาเก็บภาพไว้ครับเพราะว่ามือที่เป็นเศรษฐีเลยได้เนี่ย โอ้ อ่ะมือแรงนะครับมีไลฟ์สดอยู่เพจสำนักผู้ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวนะครับเฮาก็เข้าไปชมน้ำกันละกะเข้าไปแล้วก็ไปล้อขอขมากรรมน้ำกันผู้ใดบ่เคยถือเลขก็จะได้ถือนะครับเนาะเพราะว่าแล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับไม่แอดเพื่อนไปไม่ทักไปหาไม่แจกวันเกิดตอนนี้ที่เราดูอยู่อาจเป็นของปลอมนะครับเนาะในเบื้องต้นในสันนิษฐานก่อนมาปลอมเพจจริงเนี่ยผู้ติดตามเนี่ย
สวัสดีพี่กิตนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ราวันนะครับผมสวัสดีเด้อ
ห้าแสนขึ้นครับพี่น้องเพจใหญ่เฮ้าแปดแสนหกเลยทีเดียวนะครับถ้ารักมือรักอย่างกดออกครับส่วนใน
ถ้าไม่ภาพซื้อกับไม่จำเป็นนะครับช่วยกัน
TikTok ส่วนมากจะเป็นของปลอมนะครับ
ว่าเป็นน้ำกูอยู่เพจสำรองอยู่
ของจริงไม่ค่อยได้เล่นนะครับ TikTok นะครับเนาะ
เออเราไปเม้นหรอก
ไม่ค่อยเล่นเลขเราก็
บ่
ไม่รับหรอกเชื่อกู
สองงวดที่ผ่านมานะครับ เข้าป่าเข้าดงไปนะ
แต่อย่าสิรับ
บางที
ครับเนาะ
ทุกเพจ
มันมัน
อ่า
หลาย
มันดีวุ่นวายเชื่อ
แปด
เออ
กูแต่แบบเวลาเห็นหนังมากว่า
นะครับแปดยูไซเนี่ยกะแปดเนี่ย
อันนี้เป็นเพจขายของโพ
นะครับท่านไหนมาแล้วก็หกมาอีก
เพจขายของ
ที่จริงงวดเมื่อกี้ที่จริงผมก็เอาสามแล้วล่ะบัดแรกผมก็เลยเอ้า สามขาหลอกเจ้ามือนะมาเปลี่ยนเป็นหกมันมันออกสามครับพี่น้องเออสุดท้ายเจ้ามือหลอกเข้านะครับ มาที่นี่กะงวดนี้ ผมก็คิดว่าเลขเนี่ยแปดกับหกเนี่ยมันจะมางวดนี้นะครับคิดว่ามันจะมาคู่กันเลยแต่ว่าเอาแบบไม่หลุดเลยถ้าเอาแบบไม่หลุดเลยแปดกับเก้าเนี่ยมันต้องมาตัวไหนตัวหนึ่งต้องได้เห็นในงวดหนึ่งมีนานะครับแต่ว่าเขาเลือกแปดมากแต่ผมก็ย่านเก้าผมเลยเอาเก้ามานำเพราะว่าถ้าจำได้ว่างวดที่ผมให้เก้าเจ็ดเก้าสิบเจ็ดมกราที่ดังๆนะนะครับงวดนั้นผมบอกว่า ปีนี้เป็นปีงูใหญ่เป็นปีของปูเลขประจำตัวปูคือเก้าเก้าจะมาทั้งปีย้อนกลับไปฟังคลิปเบิ่งเด้อเก้านี่มาสามงวดแล้วนะเนาะศูนย์เก้าเก้าห้าแน่เก้าเจ็ดเก้าแน่นะครับเก้ามางวดนี้เก้าอาจจะติดมาอีกนะครับเนาะ อ่ะซึ่งแปดจะเป็นตัวที่ผมเลือกนะครับเพราะว่า อ่าผมกับมี อันถือก้าย้อนแปดแต่ว่ากระดังย้อนแปดด้วยกันครับ เจ้าหูจักอาจารย์น็อตบอเฮ้ยเป็นยังไงมูจักบักให้แปดน่ะเขาว่า ดังเลยได้ซื้อนี่ไปงานกาซาดนี่โอ้นี่เราให้แปดนี่เนี่ยนี่พะนะ กลายเป็นคำแซวไปแล้วครับแต่ว่างวดแปดเพราะแปดมันหลุดนะงวดนั่น
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี พี่พิยดานะครับสวัสดีพี่
ผมก็ว่ามันกระดังคักโพดนะครับแต่งวดนั้นแต่เขาไปเบิ้งเลขทูบเนี่ยเขาจะถือเพราะเลขทูบผมแปดเก้าสาม
สวัสดีพี่หญิงนะครับสวัสดีแม่คริสนะครับผมสวัสดีน้องฟังอาจารย์เด้อครับเด้อ
ผมก็บอกกลับหัวเนอเป็นแปดหกสามเห็นบอกแต่เขาตัดเลนหกสามนั่นก็ถือกันแล้วนะครับแล้วงวดเมื่อกี้ตอนแรกผมก็ให้สาม
บ่เว้ากันเลย
สุดท้ายผมก็เลยเปลี่ยนใจไปให้หกมันมันออกสามบนล่างเลยแบบนี้นะครับเนาะส่วนงวดนี้ แปดก็คือแปดไปเลยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะไม่มีใครรู้ว่าหวยออกตัวไหนนะครับเนาะก็ให้ไปก็ใช้สติวิจารณญาณนะครับเขาสื่อกะประกอบซื้อลอตเตอรี่เด้อนะครับถือกฎหมายเด้ออาจารย์ไม่ได้ยุยงให้ซื้อผิดกฎหมายเด้อนะครับ <laughs> มันบอกออกกล้องมาได้นะครับเนาะอ่ะก็เย็นนี้สามทุ่มไลฟ์สดอยู่บ้านไผบ้านมันเขามาขอขมากรรมน้ำกันเพราะว่าผู้ลังคนอันเคยทำแตะบุญบ่เคยตัดกรรมก็เลยบ่ถือเลขเช่นงวดเก้าเจ็ดเก้าเขาถือเนี่ยผู้ลังคนบ่ถือแม่นว่าบ่ซื้อแต่ว่างวดแปดกับงวดหกเมื่อกี้กูซื้อทุกโตเนี่ยแม่นว่าคนบ่มีดวงเนี่ยก็ครับอ่าเดี๋ยวสามทุ่มเขายังไล่สดพร้อมกันครับผมสิสวดมนต์นำครับแต่มื้อนี้สิเคาะหัวให้คือเก่านะครับเนาะแล้วก็อ่าอ่ามีมีไผถือเก้าหนึ่งน้ำผมแน่มีบออยู่นี่เก้าหนึ่งโอ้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 เออเออคักแล้วเนี่ยแท้ๆเลยเนี่ยเก้าเจ็ดก็ถูกเนาะอ๋อแล้วก้อนหน้านั้นบ่ถือไหมครับช่วงแปดงวดติดบ่ทันแมันบ่มาทันตอนศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์แมันบ่นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยหวยเราเริ่มเข้าตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมหนึ่งกรกฎาคมปีหกหกผมให้หกศูนย์ห้า ศูนย์ห้าตัวเดียวไม่ต้องกลับเลขออกหกศูนย์ห้าลูกศิษย์ผมถูกสิบสองล้านที่ภูเก็ตผมก็เริ่มดังขึ้นมาบัดนี้เนี่ยดังขึ้นมางวดต่อมาสิบหกกรกฎาคมให้สามศูนย์เลขออกสามศูนย์ครับเพราะว่าคำทำนายผมบอกว่าพ่ออาจารย์คนก่อนที่เสียชีวิตอยู่ในถ้ำนะก็คืออายุสี่สิบสามปีท่านเสียมันบอกเราบอกว่าเมื่ออายุสามสิบจะดังและมีชื่อเสียงระดับประเทศถึงขั้นคนเข้าไม่ถึงยี่สิบกรกฎาคมปีเมื่อกี้ผมก็เลยครบสามสิบ สิบหกกรกฎาคมผมก็เลยให้อายุเจ้าของสามศูนย์คนก็ถือหลายหลังจากนั้นเราก็ยาวมาจนแปดงวดติดจนมาฮอดศูนย์สองแล้วก็สี่สี่หกที่มันดังแล้วก็มางวดที่เก้าก็คือศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์งวดนั่นศูนย์พ่อมันบอกเขาว่านะครับมันบอกเขามันดังคล้ายๆแปดนี่แหละอ่ะกะรุดไปรุดไปปั๊บสิบหกพฤศจิกาเขาก็บอกขั้นเขาได้เขาเขาแค่รูดศูนย์แต่หนึ่งธันวานั่นก็คือเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดที่เด้งบนล่างที่ผมบอกว่ากูงวดนี้เนี่ยมันจะกูน่ะคัดคนให้แล้วเหลือแต่คนที่ศรัทธาเขาจะซื้อน้ำกูให้เมตตาเขาในเด้องวดนะครับเก้าหนึ่งก็ออกล่างผมถึงลอตเตอรี่กับเจ็ดสิบห้าใบเนาะงวดนั้นได้บักหลายครับงวดต่อมากับเจ็ดห้าเจ็ดแล้วก็มาห้าสี่สี่ตาว่าบัดนี้ที่เจ็ดมกราก็เลยมาดังเก้าเจ็ดเก้าอีกเพราะผมบอกลง TikTok คนเมืองหกล้านหกเจ็ดล้านนะครับเก้าเจ็ดเก้าผมว่าผมก็บอกไปที่จริงผมว่าที่ว่าแต่เก้าเจ็ดละมันติดไปอีกตัวหนึ่งมันก็เลยเป็นสามตัวคนก็เลยถือหลายนะครับแล้วก็แปดมาที่นี่แปดกระดังคักดังแน่นะครับนี่แปดอยู่ไหนเขาโพดแปดมากี่โมงแปดบัดนี้เขาแถมมาแปดโคตรพ่อบอกเขาให้โคตรมาน้ำเนี่ยบัดนี้อืมบัดนี้นี่หกอีกหกอีกหกก็ถือได้อีกนะครับแต่ว่างวดนี้ก็เลขเรานะครับหนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเงินไปจ่ายสองงวดที่ผ่านมาก่อนนะอ่ะ <laughs> เขาเขาไม่ให้เรามั่วชนงวดแล้วนะเขาให้เราไปจ่ายสองงวดเมื่อกี้ก่อนนะครับเนาะอาจารย์ซื้อยังซื้อยังก็ได้ล่ะต้องมาจ่ายสองงวดเมื่อกี้เขาก่อนนะครับเนาะก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับ แปดเด่นแปดรองเก้าแล้วกันนะครับแต่อาจารย์เลือกไปที่แปดมีแปดอะไรบ้างแปดสองแปดเก้าสองเก้าแล้วก็แปดหก แปดสองแปดเก้าสองเก้าและแปดหกมีอยู่สี่คู่อย่าตัดออกนะครับเนาะสามตัวมีแปดสองเก้ากับแปดสองหกเม็ดเดียวคือแปดสองสองแปด ซึ่ง เลขที่ชอบที่สุดและดังที่สุดก็คงเป็นแปดหกหกแปด นะครับเลขดังอีกตัวหนึ่งก็คือแปดเก้าเนาะแต่ผมไปเห็นเลขรถในหลวงแล้ว สองแปดเจ็ดเก้าห้าเออเก้าห้าออกไปแล้วผมเลยมาแปดสองแบบที่นี่นะครับเพราะว่าไม่เป็นอย่างดอกแปดหกมันหาไม่ได้ผมได้ลอตเตอรี่ตั้งแปดสองกับพี่น้องไปดิ แปดหกอะดังมากมันมันตรงกันหลายสำนักก็ตรงกันหลายสำนักครับแล้วก็สามตัวแปดสองเก้าแปดสองหก เลขผมส่วนมากเวลาให้มันจะชอบออกสองตัวเช่นเก้าเจ็ดเก้า ห้าสี่สี่ เจ็ดห้าเจ็ด เขาก็ซื้อแปดแปดเก้า แปดแปดหก แปดแปดสอง สี่ก็ได้กันจะเล่นเลขหามนะครับเนาะสามตัวนะครับเนาะอ่าเพราะว่าเขาเบื่อเบื่อมาหามเพราะว่างวดนี้ก็สัญจรสงขลางวดเก้าหนึ่งนะสัญจรโคราชนะครับอ่าเขาก็เฮ็ดได้บนล่างเลยนะครับ งวดเก้าหนึ่งดีใจว่าสั่นแล้วลูกศิษย์ไปเบิ้ง ถ่ายทอดสดกับเจ้าห้องเจ้า ในในในห้องน่ะนะครับผมก็เต้นหาแล้วนะงวดนี้ก็บอกผู้ว่า อยากแห่ไหมเพราะว่างวดที่แล้วเก้าเจ็ดเก้าผมแห่มามันไม่ถึงผมเป็นลม เพราะว่าคนหลายนะครับคนประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นน่ะถ่ายรูปพักหลายก็เลยเป็นลมซะ เพราะว่ายกโทรศัพท์มันเมื่อยครับอันนี้ก็เป็นลมแล้วก็แห่มาแล้วกับพิษเคสอยู่แต่ว่าก็เขามาขอขมาปูแล้วแล้วบอกว่าถ้าได้แห่อีกก็จะเป็นลมกับที่ข้ามไปหอดคือเก่านะครับแล้วก็ผู้ใดอยากบ่นปูก็ไปบ่นนะครับงวดนี้ผมว่าตั้งใจบ่นแล้วบักขามหวานผมก็ไปบ่นแล้วกับพวงมาลัยเงี้ยวๆอ่ะผมบ่นให้ปูนะครับ ผมคิดว่า ผมสังเกตจากลูกศิษย์ผมก็ถือก็ลูกศิษย์คนนั้นน่ะเพิ่นถือตลอดไหมเพิ่นเอาพวงมาลัยเงี้ยวๆมาถวายปูนะครับอ่ากับบักขามหวานมื้อนี้เพิ่นถือตลอดนะครับเขาก็เอาน้ำเพิ่นแล้วบัดนี้นะครับเจ้าของสำนักก็ถือเนาะ ถามมาเหมือนหลายว่าเหมือนหลายได้งวดเมื่อกี้ผมก็เลยนะครับอ่ะก็ ชุดเต็มนะครับชุดเต็มมันจะมีอีกสองตัวเผื่อแปดหกมันอั้นแปดเก้ามันอั้นชุดเต็มมันจะมีแปดสามกับแปดห้าที่บวกเข้าไปนะครับเนาะแต่ว่าก็อั้นหมดนั่นแหละนะครับเนาะแต่ว่าไพ่รูดแปดได้กับรูดรถนะครับเนาะ อ่าส่วนเลขทูบเลขทูบวันนี้ก็คือสี่หกเจ็ดนะครับเนาะ อ่าสี่หกเจ็ดย่าประมาณเลขทูบเช่นงวดที่แปดดังๆอ่ะ เลขทูบเขาแปดเก้าสามเห็นว่าถ้าเขากลับหัวหกสามมันก็ถึงแล้วแม่นบอลละมันก็เหลือตัวเดียวที่ว่าอั้นได้งวดนั้นนะครับงวดนี้ก็สี่หกเจ็ดเราซื้ออีกตัวหนึ่งก็สี่เก้าเจ็ดก็ได้นะครับเราก็ตัดเล่นได้เลยสี่หกสี่เจ็ดหกเจ็ดอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับแต่ถามว่าชอบอันไหน ผมมักแปดหลายกว่าครับมักแปดสองแปดหกแปดเก้านี่มากสุดส่วนสองเก้าที่ติดมาก็คือเดือนนี้มันมียี่สิบเก้าวันสี่ปีมีครั้งหนึ่งก็เลยติดสองเก้ามาให้ นะครับ ก็เป็นการปัดแต้มขึ้นจากแปด แปดสองเป็นเก้าสองอ่ะ ส่วนใครอยากติดสติกเกอร์นะครับสามารถลงทะเบียนติดฟรีที่ด้านหน้าเด้อไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเด้อ แล้วก็ อ่ะบัดที่นี่ก็จะพาไหว้ปู่นะครับ ไหว้ปู่แล้วก็จะเปิดโชคเปิดลาภให้นะครับหลายคนเบิ่งแต่ในโทรศัพท์แล้วเอาจี้หัวอยู่สีนั่งอยู่เฮียนนะ อาจารย์มาเฮ็ดหยังกับพากันเฮ็ดจนผัวถามมา เจ้าเฮ็ดหยังเถา ลูกจนถามมาคือเป็นจังซี่เนาะแม่กูเนี่ย อาจารย์มาเฮ็ดกับเบิ่งไล่ไปก็สาธุ มา อาจารย์จะจี้หัวให้แล้วก็สาธุนะครับอืม แต่ส่วนมากก็จะเป็นอย่างซี่นะครับแต่ว่าระวังเพจปลอมให้ในเด้อมันมันหลายครับพี่น้อง มือวานลูกศิษย์ถือตัวเสียเงินไปสามแสน อ่ามันเก่งครับเด้เพจปลอมนี่นะครับเนาะ มันก็จะใส่กลอุบายว่า แม่อยากได้เงินน้ำผมบ่มื้อนี้วันเกิดผมเนี่ยผมจะให้แม่แสนหนึ่งถ้าแม่โอนให้ผมก่อนหมื่นหนึ่งไม่แม่อยากได้เงินแสนก็เอาเงินหมื่นโอนไปแล้วมันก็เอาแล้วเงินหมื่นไปนี่นั่นล่ะ นั่นกี่ตัวจังซี่ครับ นั่นก็ตัวเก่งที่เพิ่นถือสามแสนน่ะเพิ่นไปซื้อเลขน้ำเขาซื้อเลขน้ำอาจารย์บ่มานะ อาจารย์ไม่ได้ขายเลขเด้อถ้าขายเก่งครับมื้อนี้น่าจะเก่งแล้วแล้วก็ อ่ะดราม่าใน TikTok ว่าเมื่อไหร่จะเลิกให้นะครับเลขเราสิบหกงวดเราเข้าไปถึงสิบสามเราหลุดแค่สามงวดนะครับเขายังเข่าหลายก็หลุดอยู่มันมันอาจจะมีผิดมีถือน้ำเขาจะถือตลอดก็เป็นไปว่าได้ครับจะจะเลิกให้ก็ต่อเมื่อ อ่าเลขเราหลุดมากกว่าเข้าเช่นว่าสิบหกงวดเราหลุดสักสิบห้าเลยเข้างวดเดียวอย่างนี้สมควรนะครับแต่ว่านี่เรายังนำอยู่นะอย่างอื่นกับลูกกันนะครับเนาะว่าแปดกับหกมันจะมาบอนะครับ กะ วันนี้ไม่ไม่ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ครับชินแล้วนะครับ อยู่ด่ามาจนชินแล้วนะครับเนาะหลายคนถามว่าเขาว่าเขาก็ว่าเป็นยังครับนะครับเนาะแต่ว่าก็คิดว่าเขาครับคิดว่ามานะครับวันนี้คิดว่ามานะครับ แล้วก็มั่นใจพอสมควรนะครับอ่าบ่เขาก็คือสิถอยหลังละละเฮ้านะครับเนาะอ่าแต่ว่าก็ คิดว่าถ้าออกก็ออกแปดหกล่างไปเลยนะครับหรือว่าแปดเก้าแปดสองสี่จะน่าจะเห็นเลยอยู่ล่างคันคันมาดินะครับแล้วสองเก้าก็อย่าไปตัดมันเด้อฮะมันสี่ปีเทื่อนึงเด้ปีนี้ยี่สิบเก้าวันเนี่ย เห็นบ่ยี่สิบเก้าวันสี่ปีครั้งหนึ่งครับ เลขทูปผมผมซื้อมาแล้วล่ะผมเลยบอกเลย <laughs> แต่ว่าลอตเตอรี่แปดหกหาบ่ได้ดอกพี่น้อง มันเหมือน งั้นไปตรงกับผู้ว่าคนในหกสิบแปดที่สงขลานำถ้านับสิบปีย้อนหลังเลขที่มาบ่อยคงเป็นเลขห้าอืมถ้าเอาสถิตินะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้สถิติหลายสำนักกับปล่อยมาแล้วครับอาจารย์ดังๆอาจารย์แซมแล้วก็ปล่อยหามือแรกแล้วก็ให้หกมือที่สองแล้วให้หนึ่งมือที่สามแล้วให้หาแล้วว่าสับขาหลอกเจ้ามือมา สุดท้ายตัวมันลูกศิษย์เจ้าของ <laughs> เราโทรมาอยู่เมื่อคืนนี่ แล้วก็ทักมาหาผมนี่อาจารย์มั่นใจหาแปดมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นี่แล้วทักมาในแชทนี่ครับอืม เอาบ่มาเขาเขาไปนอนวัดน้ำกันเนาะนอตตี้พะนะปฏิบาเออแล้วเรามักหาแปดลายเนี่ยแล้วว่า หาแปดอาจารย์ซื้อไว้เป็นร้อยใบนะครับถ้าบ่มาเลยอาจารย์ผมเลยพิมพ์ไปเขาก็ไปวัดน้ำกันนั่นตัวเขาสิเผาเขาละสองคนนี่เขานะนั่นแหละ ส่วนคนอื่นก็ ประมาณนี้เนาะมีอาจารย์แซมที่ปล่อยห้าหกกับห้าแปดไปนะครับเนาะอ่ะ แต่ผมมักหกแปดที่ดี หกแปดแปดหกมากครับ แต่ว่าถ้าคนเทไปซื้อหลายมันอาจจะร้อยออกแปดสอง เพราะว่าแปดสองเป็นคนที่เป็นเลขที่คนไม่สนใจมันเลยอ่า แต่ว่า แปดสองก็เนี่ยถ้าเป็นพี่ทักแกจะซื้อแปดแปดเพราะว่าเราซื้อแปดสองโตเออ อ่ะมีไผถามอย่างบ่บ่มีกะเอาห้าน้อยอยู่บ่มีไผเล่นน้อยอยู่บ่ นี่สมบอเขาเหมือนหลายเนาะ เขาไปตั้งแต่น้อยไปเอาผู้ใดมา เดี๋ยวนะครับได้เห็นน้อยให้ก่อน เอ้าพรุ่งนี้มีออมสินด้วยนี่ พรุ่งนี้มีออมสินมั้ง น้อยรุ่นหนึ่งนะครับ อ่าให้พี่น้องทั้งสปปลาวเด้อ เม็ดเดียวหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวนะครับคิดก่อน อ่าหนึ่งศูนย์ครับ
หนึ่งศูนย์
เจ็ดศูนย์ แล้วก็หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ฟังอีกครั้งหนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์แล้วก็หนึ่งสองสามตัวมีหนึ่งเจ็ดศูนย์กับหนึ่งเจ็ดสองนะครับ ครับเม็ดเดียวหนึ่งเจ็ดก็ต้องเล่นหลายดอกน้อยนะครับเก็บเพราะว่ามื้อนี้ผมจะไม่ได้ขอเอาน้อยผมจะขอเอาไทยมืออื่นเลยนะครับ ก็พรุ่งนี้ มีมีออมสินด้วยนะครับทุกวันที่หนึ่งเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยดูในไลฟ์สดแล้วกันสำหรับออมสินนะครับออมสินเรางวดเมื่อกี้ เอองวดแหละเขาหลุดทั้งออมสินทั้งไทยเลยนะครับออมสินจริงๆเราเข้าเกือบทุกงวดเลยนะ
ครับแล้วอีกตัวหนึ่ง
อ่าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วกันหนึ่งสองไง
เจ็ดศูนย์
อ่าเจ็ดศูนย์ผมมาน้อยมาที่ออกเจ็ดศูนย์นี่แหละ <laughs> นั่นเป็นตัวที่แปลกๆ สามตัวหนึ่งเจ็ดศูนย์กับหนึ่งเจ็ดสอง นะครับลูกเต้าเห็นว่าเป็นอย่างตัวแน่ไรสดนะครับแล้วลูกเต้าที่ท่วงให้แม่กูไปอีกละเลขว่าถือกับไปอยู่นะ อ่ากูจะให้เฮาอยู่ดอกเพราะว่า เฮาจะถือเลขว่าถือเฮากับมาไหวเล่าแหม่ผมเคยบอกเขาไว้ว่า อ่ากูขันจะให้โชคเนี่ยซุ่มนี่มันด่าอย่างเงี้ยไม่ให้มัน ไอ้คนนี่เขาหักและศรัทธาปูเนี่ยหรือยังงวดเก้าหนึ่งน่ะ เพราะว่าเก้าหนึ่งน่ะผมถือด้างงวดศูนย์เนี่ยบ่งวดเก้าหนึ่งเขาเลยบ่ซื้อน้ำแล้วก็เต้าอันว่าผมก็เลยได้เจ็ดสิบห้าใบพุ่นน่ะงวดน่ะนะแต่ว่าก็หมดแล้วล่ะหมดน้ำสองงวดเมื่อกี้ล่ะครับ <laughs> อันลูกศิษย์ทางเมืองพ้นเพิ่นยังแลนเป็นล้าน เพิ่นถามเมื่อกี้อาจารย์วิ่งสามไหมผมก็ไปบอกเพิ่นเป็นหกป่ะนี่ อันแลนสามแล้วก็รวยแล้วป่ะนี่นะครับเสียดายอยู่แต่ก็คือว่าล่ะ มันไม่ไผหูเนาะว่าออกหยังแต่ว่ามืออื่นนี่ผมจะหูว่าออกหยังก็คือสี่โมงแลงหูฮอดหกโตแล้วมืออื่นเนี่ย อ่ะเดี๋ยวจะพาไหว้ปูนะครับเนาะ อ่ะตั้งจิตตั้งใจพนมมือขึ้นนะครับ อ่ะตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง บอกชื่อนามสกุลหมายเลขที่ขอเอาพรมือสุดท้ายแล้ว
ฮ้อนไวแต่ว่าเครื่อง
ไม้ตู
ฮ้อน
เลยเอาแบ่งคันหลังน้ำหอมใน เอฟ ซี หน่อย
มีตัวยง